ไหว้ผู้ใหญ่อะไหว้ดีเด้ อ้าว มึงเด็กไทยไหมเนี่ย
จบอังกฤษมาครับ
อะไรนะ
จบอังกฤษครับ
จบอังกฤษ
ครับผม
มึงรู้ว่าวัฒนธรรมไทยเขาแบบเขายังไงกันอะไหว้สวยๆดิวะฮะ เออ เออ
นี่มึงเอาใครไปเล่นพวกกูเนี่ย
น้องชายครับนี่น้องชาย
ไว้สวยพอพี่
เออ
ตลกไงเดี๋ยวฝาเบียร์ขูดหน้าแม่งเลยเถอะ
ใส่เสื้อลายสก๊อตหาพ่อเหรอ กูไม่ชอบรู้ว่ามึงอย่าใส่มาให้เห็นนะ
อ๋อที
ทิ่มห่น้าแม่งก็ดีไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวแม่งเจอพี่แจ๊คกู
ฮะ
อังกฤษเขาแต่งแบบนี้ฮะ
อะไรนะ
อังกฤษเขาแต่งแบบนี้
อิงแลนด์มึงจบออสเตรเลียเปล่าหุ่นเหมือนจิงโจ้เลยมึงอะ
โอเอซิสไงพี่ Today is gonna be the day right back to you
กูว่ามึงแอบมั่วหน่อยด้วยกูรู้ กูว่ามึงแอบมั่วด้วย Today wanna be the same on the ground and then back to you
นี่
พี่เหมือนพี่ร้องถูกแล้วมันชอบพี่
ไม่กูจบอังกฤษมึงรู้จักพวกพังพวกอะไรอย่างเงี้ยกูสายนี่เซปิทัลรู้จักว่า
รู้ครับ
เฮ้ยมึงรู้เหรอมึงชอบใคร
ชอบซีวิเชียครับ
อ๋อชอบซินนะ
แล้วพี่ชอบใคร
อ๋อชอบ ฮะ
แล้วพี่ชอบใคร
ผมอะ
อ่ะ
ชอบเนี่ยใครวะ กูรู้จักแต่วงไอ้เหี้ย อะไรวะอย่าได้มึงเคยฟังว่าเพลงนี้
เคย
กูยังไม่รู้เลยกูร้องเพลงอะไรเนี่ย มึงบอกมึงเคยบ้าไหมเนี่ย
น้องผมอาจจะไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยครับ
เอางี้ป่ะเจอหน้ากันใหม่ๆพี่ขออะไรทีป่ะ
ขออะไรพี่
ขอแบบเตะหน้ามึงแบบฟรีๆอย่างเงี้ยได้ป่ะ ได้วะ หน้ามึงนี่
ตอบดิ
ตอบดิ
ไม่เป็นไรเพิ่งรู้จัก
เออ
พี่ไม่ช่วยอ่ะ
พี่ เฮ้ยไม่เป็นไรก็เพิ่งรู้จักพี่
ฮะ เฮ้ยอะไร
น้องชาย
นั่งเลย
ไปเลย
มึงนั่งให้พี่กูเตะหน้าเลย
นั่งดิ
นั่งเลยไอสัตว์หน้าเหมือนเลี้ยงผาป่วยเดี๋ยวก่อน
นั่งดิ
เดี๋ยวย่ำแม่งเลยเนี่ย
นั่งดิ นั่งดิ นั่งดิ
ไอ้เกลือมึงยอมให้พี่เขาเตะเลย
เฮ้ยอะไรไอ้เกลืออะไร
เกลือ โอ้ผมจำชื่อมีสองคนนะไอ้เกลือกับไอ้เกลือนะ
เออ
มีสองคนมึงให้พี่เขาเตะแต่เผื่อหน้ามึงจะดีขึ้น นะเออ
มึงจำชื่อไว้เนี่ยกูแจ๊ดเพียวไหม
ตัวพี่เองยังไม่รู้เลยว่าพี่เพียวไหมอ่ะ โอ้
โตตอบไหม
เปล่าพี่ผมถามผมบอก
ฮะ ฮะ
ผมแค่บอก
ขอบโต๊ะดันหน้ามึงได้ป่าวะ ฮะนั่งดีนั่งดี นั่งดี นั่งดี เนี่ย
โอ้พี่แม่งโคตรโหดเลยว่ะ
เออเนี่ย กูไหลไปอย่างเงี้ยเลยโบ๊ะเงี้ยเอาป่ะเอาป่ะ
โอ้พี่
ฮะ
อันเดอร์กราวเลยนะ
ฮะ underground อะไรนี่กูใส่คอมแบทรอดอ
หรอมองไม่ชัด
กูพังไทยเว้ย
โอ้
กูพังไทย underground ไม่ใส่หรอก
เสื่อมเลย
เออกูรักเมืองไทยไง
เรียกพี่แจ๊ดเรียกพูดดิพี่แจ๊ด
พี่แจ๊ดเพียวไหม
เออแล้วพี่เชื่ออะไรฮะ
อะไรนะ
พี่เชื่อ
บอมเบย์
โอ้ยเพลงชื่อบอมเบย์
มันพังตรงไหนครับบอมเบย์
บอมเบย์เพียวจุง โอเค
เนี่ย
เก่งมาก
อะไร
เก่งมากลูกฝีมือ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เพื่อเล่นดีว่ะ
พี่รู้จักเกลือเพียวผังอ่ะ
เอารู้จักก็มึงมาถ่ายนี่ไง
โอ้แจ๊ดมึงกับกูข้างนอกไหม เอาไหม
เอาข้างนอกเรื่องอะไรเกื้อพี่ก็เล่นตาม บทที่เขาสั่งมา
โอ้ยเฮียอะไรของมึงเนี่ยกูเนี่ยเพียวพังของจริง เคยดูไหม American History กูนี่ยิ่งกว่านั้นอีก
อ๋อดูหนังนาซีนะ
เออกูนี่ยิ่งกว่านาซีอีกไปข้างนอกไหมข้างนอกไหม
กูพี่ก็เล่นตาม
สั่ง cut แล้วเนี่ยสั่ง cut แล้วเนี่ย
พี่ก็เล่นตามบท
ไอ้เหี้ยขนาดรถป้าขับผ่านบ้านเดี๋ยว
แต่มึงก็ไปขอโทษป้าคนนะกูเห็นนะ
เอาไอ้สัตว์นั้นป้านี่ผู้ชายเอาไหมเอามึงเลยไหม
เฮ้ยพี่แจ๊คก็เล่นการแสดง
เอามึงเลยไหมเอามึงเลยไหม เอามึงเลยไหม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  ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูซูเพกแม่งเลยสัตว์
แมว
ไอ้สัตว์เดี๋ยวจับ Swanton Bomb เลย
ไม่พี่ก็เล่นเฉยๆเล่นตามบทไป เออ ไม่ต้องโกรธพี่อะไรขนาดนั้นวะ
เออรู้จักไหมมึงอยากโดนแบบมวยปล้ำไหมเนี่ยมึงนอนตรงเนี้ยแล้วกูขึ้นไปข้างบนแล้ว Swanton Bomb เหมือนเจฟฮาร์ดี้อ่ะ
Not the no he won't do the Swanton Bomb top of the ladder to the floor.
อยากโดนไหมแจ๊ดอยากโดนไหม
เฮ้ยมันไม่โกรธอะไรพี่ขนาดนั้นไปขอโทษละกันเพื่อ
เออกูเนี่ยเพียวพังของจริงดู นี่
มึงไม่เพียวพังเลยมึงเพียวท่อมนะเห็นในห้องอ่ะ
เออ
อ้าวเออแม่งซะอีก
ต่อยมึงตัวไง เดี๋ยวกูเอาผู้กำกับด้วยสัตว์เดี๋ยวจับกับเวนท่านบอกแม่งให้หมดเลยสัตว์ มึงเคยดูว่ากูนี่ยิ่งกว่ามวยปล้ำอีกกูบอกให้กูเซ็ตผมมาดีๆแม่งเอาผมกูลง โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวถามจริงนะทำไมกูต้องมากลัวคนอย่างมึงแล้วกูไม่เข้าใจ อ่ะฝากผลงาน
โอเคเดี๋ยวพัก
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะฮะขอบคุณแปลว่าขอบคุณพี่ๆที่ติดตามผมนะผมอาจจะดู
พี่ๆที่ติดตามผม
ผมอาจจะดูแบบภายนอกว่าผมเป็นอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันเป็นวิถีของเมืองนอกที่เขาเป็น
มันเป็นวิถีเขาอย่างนั้นจริงๆครับ
อันไหนดีก็เป็นตัวอย่างนะครับ
ดีก็ตัวอย่างนะอันไหนไม่ดีก็
เฮ้ยกูมึงหนักไม่ดีว่ะกูว่า อยากให้ทุกคนเข้าใจผมนะครับ
อยากให้ทุกคนเข้าใจผมนะครับแต่ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจต่อไปครับผม
มีอะไรจะโปรโมทไหมมี
โปรโมทช่องทางช่องผมเลย อยู่หน้า Facebook นะครับคลิปออกแล้วนะครับ เพจว่าเพียวพังนะครับ เรื่องผู้หญิงอะครับ อุ้ยโหสวยเกิน